จะไปซื้อของของก็หมด จะไปเที่ยวข้างนอกฝนก็ตก ออกประจนภัยก็ติดกับดัก สวัสดีครับ ผมมาติโม host ของคุณที่จะมาสรุปเนื้อหาทางยากต่างๆ ใน Quest Hangout ของ Bennett เดอะซวย เอ่อ Quest Hangout ครั้งนี้ก็จะเป็น Quest Hangout ที่ค่อนข้างสั้นหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะได้พบกับ Bennett ที่เมืองมอนสตัด ซึ่งแน่นอนว่าเราที่ได้ชื่อว่าเป็นอัศวินที่ทรงเกียรติแห่งเมืองมอนสตัด เอ เค เอ เบ้หมายเลขหนึ่ง ทำให้ใครๆก็ต้องการคำชี้แนะจากเรา และในวันนี้ Bennett ก็เป็นหนึ่งในนั้น เราได้คุยกับ Bennett มากมาย ซึ่งในวันนี้ Bennett อยากดูการผจญภัยของเรา ด้วยความสงสัยเราจึงถามว่าทำไมจะมาแค่ดูอย่างเดียวล่ะ ทำไมไม่มาช่วยกัน ทำให้เราทราบจาก Bennett ว่าตัวเขานั้นคืออภิมหาความซวยอันดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าให้ตัวเขาได้ช่วยหรือลงมือทำอะไร ต่อให้เป็นอัศวินผู้ทรงเกียรติแห่งเมือง ก็อาจจะมีสิทธิ์ซวยไปได้ ทำให้ตอนนี้เราผู้เล่นจะมีตัวเลือกใหญ่สองทางก็คือ เราไปหาอย่างอื่นทำกันเถอะนะ กับสองไม่เป็นไร เรามาผจญภัยร่วมกันเถอะ ขอเริ่มด้วยข้อแรกก่อน เราจะหาอย่างอื่นทำการแทนผจญภัย Bennett ก็จะยินดีมากเลย เพราะว่าการที่ได้ติดตามเราในฐานะอัศวินที่ทรงเกียรตินั้นก็ถือว่ามีเกียรติมากพอแล้ว ตัวผู้เล่นจะได้ตัดสินใจว่ากิจกรรมที่จะไปทำกับ Bennett นั้นจะเป็นอะไรระหว่างเดินเล่นในเมืองกับเดินเล่นนอกเมือง ขอเริ่มที่ข้อแรกก่อน เดินเล่นในเมือง ตัวเรากับ Bennett นั้นจะเดินดูตามร้านค้าต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าสินค้าทุกอย่างที่ Bennett ต้องการ ถ้ามันไม่ขายหมดไปแล้ว มันก็ไม่เคยมีอยู่จริง พอจะไปร้านอาหาร ร้านอาหารนั้นก็ปิด เพราะว่าโดนออเดอร์ใหญ่ มาทำให้รับลูกค้าเพิ่มไม่ได้ เจอป้ายลดราคา พนักงานก็ไม่อยู่ รอตั้งนานจนพนักงานมา พนักงานก็บอกว่าป้ายลดราคานี้มันของเมื่อวาน และป้ายที่บอกว่าร้านวันนี้ปิดก็ปลิวไปแล้ว ก็นี่ก็คงเป็นฉากจบที่เศร้าที่สุดแล้ว
Let's part ways for now, and maybe next time it'll be different. That is, if you still want to hang out with me next time. <laughs>
แต่ถ้าเกิดเลือกข้อสอง ออกไปเที่ยวนอกเมือง Bennett จะแนะนำสถานที่ดีๆที่เขารู้จักมา ที่นั่นเต็มไปด้วยเดนดิไลออนอันสวยงาม ซึ่งแน่นอนว่าเราก็อยากจะไปดู แต่พอมาถึงแล้วก็ จริงๆมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะ วิวผาก็สวยดี Bennett จึงขอโทษเราที่สภาพของเดนดิไลออนได้กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้ว เขาจึงขอโอกาสเดินเล่นกับเราอีกสักพักหนึ่งเผื่อเจออะไรดีๆ แน่นอนว่าเรากับ Bennett ก็ได้เจอกับกล่องสมบัติมากมายอยู่ ของที่อยู่ในกล่องสมบัตินั้นก็ค่อนข้างดูเกลือแปลกๆ พอเราไปคุยกับ Bennett แล้ว ดูเหมือนเขาค่อนข้างพอใจกับของในกล่องสมบัติเหล่านั้น เพราะว่าเขามีความเข้าใจว่า กล่องสมบัติทุกกล่องมันก็หน้าตาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดอยากได้ของดีๆ ในวงเล็บของระดับปกติในสายตาคนธรรมดา มันจะต้องลงทุนลงแรงเสี่ยงชีวิตมากเลย เพื่อจะได้ของธรรมดาในสายตาคนปกติ แต่สำหรับ Bennett แล้ว มันถือว่าเป็นของที่ดีมากๆเลย เรากับ Bennett จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งเขาเป็นเด็กกำพร้า แต่โชคอย่างดีที่เขาถูกเก็บมาเลี้ยง ซึ่งเหล่าคนที่เก็บมาเลี้ยงเหล่านั้น Bennett เรียกพวกเขาว่าพ่อ ถ้ามีโอกาส Bennett ก็อยากจะพาเราไปเจอกับผู้คนที่เลี้ยงเขามา แต่แม้ Bennett จะรีบพาไปเจอกับพ่อนายเลยเหรอ รีบจังเลยนะ Bennett ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างดี Bennett จึงเอ่ยปากชวนเราพาไปเล่นเครื่องร่อนกัน แต่พอพูดจบปุ๊บ จากบรรยากาศที่กำลังดี ก็กลายเป็นฝนตกทันใด และจากนั้นแจ็คหนึ่งในกิลด์นักผจญภัยก็มาหา Bennett ดูเหมือนว่าตอนนี้ที่แจ็คมาหา Bennett ก็เพราะว่า เราพ่อๆที่เลี้ยง Bennett มาตอนนี้พวกเขาก็แก่มากแล้ว ตอนนี้พวกเขาเกิดอาการข้อไขกำเริบ ปกติแล้ว Bennett จะอยู่คอยดูแลพวกเขาตลอด ทำให้พวกพ่อของ Bennett นั้นเรียกหาแต่ Bennett ตลอด เขาจึงต้องกลับไปดูแลเหล่าพ่อของเขาก่อน จึงขอลาเราไปก่อน แต่อ้าวเฮ้ย Bennett ไหนแกบอกว่าอยากจะพาฉันไปเจอกับพวกพ่อนายยังไงล่ะ
We'd better hurry back. They're all waiting for you.
Okay. Okay, sure. Well, I have to go now. Let me treat you to something next time. Uh, bye.
How come the weather suddenly brightened up the second Bennett left?
ตอนนี้ตัวเลือกสำหรับการทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนผจญภัยก็หมดแล้ว งั้นขอย้อนกลับไปตอนแรกในตัวเลือกข้อสอง ถ้าเกิดเราเลือกจะไปผจญภัยกับ Bennett เลย Bennett จะแนะนำโบราณสถานแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาถามเราว่าปกติก่อนที่เราจะออกสำรวจนั้น ตัวเรานั้นได้เตรียมอาหารหรือไม่ ตรงนี้ก็จะเป็นสองทางแยกนะครับ ในข้อแรกก็คือเตรียมกับข้อสองปกติแล้วลุยเลย ถ้าเกิดเลือกข้อแรกในการเตรียมอาหารครั้งนี้ Bennett จะคิดค้นสูตรอาหารอันใหม่ได้ ซึ่งเขาจะขออาสาเตรียมอาหารในครั้งนี้เอง และอาหารที่ได้มาก็ หลังจากเตรียมอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะไปที่โบราณสถานแห่งนั้น Bennett จะได้ลองบางอย่างกับกลไก ซึ่งทำให้ทางเข้าถูกปิดตาย ทางเลือกเดียวคือ เราทั้งสองจะต้องเดินลึกไปเรื่อยๆ เราจะได้พบกับรอย อดีตสมาชิกทีมของ Bennett รอยจะได้เล่าเรื่องความซวยต่างๆมากมายตอนที่เขาอยู่ร่วมทีมกับ Bennett และตอนนี้รอยกำลังหาทางออก แต่ Bennett ก็ได้บอกว่ามันถูกล็อกปิดตายด้วยฝีมือของตัวเขาเองแล้ว supply อาหารของรอยก็ใกล้หมดลงแล้ว ถ้าเกิดขืนอยู่ต่อไปตัวเขาจะต้องแย่มากเลย Bennett จึงคิดจะแบ่งอาหารที่เขาเตรียมมาให้กับรอย ตอนนี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่า เราจะแบ่ง supply ให้กับรอยหรือไม่ ถ้าเกิดเลือกแล้วแต่นายเลย ก็จะเป็นการให้ Bennett ตัดสินใจเอง ซึ่ง Bennett จะแบ่งอาหารสุดประหลาดให้กับรอย และแน่นอนว่ามันจะทำให้รอยพบกับจุดจบของเขา
Ooh, mm, what is that churning feeling in my stomach? Bennett!
Hey, what's wrong? Royce!
แต่ถ้าเลือกนายไม่ได้ติดค้างอะไรเขา อาหารจานนี้จะยังไม่ถูกใช้งาน หลังจากที่หาทางออกกันอยู่นาน และดูเหมือนจะไร้ความหวัง Bennett จะนึกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งก่อนที่เขายังเดินทางได้ เขาเคยบาดเจ็บจนหมดสติ จนต้องทำให้ทีมของเขาขนเขากลับเข้าเมือง ซึ่งในระหว่างขนย้ายเขานั้น ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นเลย หรืออย่างตอนที่เขาถูกกระแทกจนสลบ ตอนนั้นตัวเขาอยู่ท่ามกลางพายุ แต่ตัวเขากลับไม่ถูกฟ้าผ่าเลย ทำให้เขาคิดขึ้นได้ว่าถ้าเกิดการที่ทำให้ตัวเขานั้นหมดสติ อาจทำให้เรื่องซวยๆนั้นหยุดลงได้ ซึ่งอาหารจานนี้เขาจะขอกินมันเอง อย่างน้อยตัวเขาเองเจ็บ ดีกว่าต้องให้คนอื่นมาซวยเพราะตัวเขา
<laughs> It's okay. It's better than dragging you and Royce down with me. You made a great point earlier when you said that I should take better care of myself. But right now, this is a life or death situation. Hope you can understand. <sighs> Here goes.
และย้อนกลับมาถ้าเกิดเราเลือกปกติแล้วไม่เตรียมอาหารอะไรเลย เราก็จะลุยมาที่โบราณสถานแห่งนี้ทันที ตรงนี้เราจะพบกับกลไกบางอย่าง ซึ่งจะทำให้เกิดตัวเลือก ระหว่างปล่อยให้ Bennett ไปกดกลไกคนเดียว หรือสองไปด้วยกันสิ ถ้าเกิดว่าเลือกให้ Bennett ไปกดคนเดียว กลไกนั้นก็จะล็อกตายเราเป็นอันจบเนื้อเรื่อง
What was that noise? Oh no! It looks like all the exits are blocked. Guess I still managed to get the wrong one. This... This is really bad.
แต่ถ้าเกิดว่าเลือกไปพร้อมกันเราก็จะได้ไปต่อ จนเรามาพบกับกลไกอีกชั้นหนึ่ง ซึ่ง Bennett จะเล่าว่าเมื่อก่อนทีม Bennett นั้นเคยมีทั้งลอย ทั้งแจ็คและแฮกเกอร์อยู่ ถ้าเกิดว่ามีกันครบสี่คน ตัวเขาอาจจะแก้ปริศนาในครั้งนี้ได้ แต่แน่นอนว่าเราใช้กันสองคนก็พอแล้ว หลังจากการแก้ปริศนาเราจะได้พบกับกล่องสมบัติเป็นของรางวัล แต่ข้างในนั้นกลับว่างเปล่า แต่ Bennett ก็จะขอบคุณเรามากที่อุตส่าห์ร่วมผจญภัยกับเราในครั้งนี้
All in all, thank you for everything. I hope I get to go on another adventure with you soon.
ก็นั่นแหละครับสำหรับ เควส Hangout ของ Bennett เดอะซวย เทศกาลวินบูมก็สนุกมากเลยจนเกือบจะหลับ ธนูที่ให้มาในกิจกรรมครั้งนี้ก็เยี่ยมไปเลย เหมาะกับการเอาไปย่อยทิ้งเสียเหลือเกิน สำหรับคลิป Genshin Impact ในครั้งหน้าก็จะเป็นประวัติของบาร์เทนเดอร์ชื่อดังแห่งเมืองมอนสตัดเดียวหน้านะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกันได้ เอาละมาติโมกับ WagonZ Studio ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ